และที่มาของสติกเกอร์สวยงามนะครับคุณภาพดีก็ตามนี้เลยนะฮะซี่ลวดหลังนะครับเป็นเบอร์1สวิงอาร์มเป็นของสวยงามขนาดเหล็กนะฮะขนาดเหล็กในการตัดเชื่อมอันนี้ก็จะเป็นแกนสวิงอาร์มของคาร์บูเรเตอร์ที่เห็นอยู่นี้เป็นของ Honda ชุดโช้คหน้าเป็นของแกนล้อหน้านะครับ ก็จะใช้แกนล้อหลังของ Honda
กิติก็ตอ
ก็ได้ อ่ะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะฮะจะเป็นคลิปรีวิวนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับหลังการปั้นเสร็จนะสำหรับเจ้าเวฟ100S คันนี้นะฮะไปเริ่มกันที่ชุดล้อก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มาที่ชุดล้อก่อนนะอันนี้เป็นฝีมือการปั้นของช่างอเนก by Y2K วิบากบ้านนะครับเน้นย้ำอีกทีนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนนะสำหรับทีมปั้น Y2K วิบากบ้านนะครับจะมีอยู่2คนด้วยกันนะครับก็คือ Y2K ก็ผมเองนะฮะและช่างอเนก by Y2K วิบากบ้านครับผมโอเค ชุดล้อเป็นขอบ17นะสีดำนะฮะ ชุดล้อขอบ17สีดำนะครับหน้าหลังนะขอบ17เท่ากันนะฮะ ที่นะครับ
Okay.
ชัดเจนนะฮะโอเคนะฮะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละนะครับผมยางคาเมลนะฮะโอเคนะยางคาเมลนะฮะสปอนเซอร์ไม่เข้าหรอกก็พูดไปนั่นแหละนะฮะ <laughs> ตาม step นะครับผม อ่ะซี่ลวดนะครับผมซี่ลวดหลังนะครับเป็นเบอร์157นะครับ9x157นะไขว้4ปกตินะครับ ซี่ลวดล้อหน้าครับชุดซี่ลวดล้อหน้าเบอร์184นะครับ9x184นะไขว้6ปกติตาม step นะฮะโอเคมา ดุมหลังนะครับเป็นดุมเดิมของ Honda Wave คันนี้นะฮะทำการขัดและทำสีใหม่นะครับ สวยงามนะฮะสีเหลืองตัดกับสีน้ำเงินสวยงามอยู่แล้วนะครับโอเคนะฮะ มาดูที่สวิงอาร์มนะฮะสวิงอาร์มนะสวิงอาร์มเป็นของ Honda Sonic นะครับเป็นของ Honda Sonic นะฮะตามรูปทรงนี้เลยนะครับมีการตัดออก3เซนติเมตรนะฮะและต่อออกมาอีก3นิ้วนะครับจะอยู่ที่ความยาวรวมแล้ว60เซนติเมตรพอดีนะครับ ตัวตึงโซ่แบบรางสไลด์นะครับโอเคนะฮะแกนล้อนะครับผมแกนล้อใช้แกนล้อเดิมได้นะครับสำหรับล้อหลังนะจะยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับ ยาวอยู่ที่9นิ้วนะ สำหรับแกนล้อนะครับบูทล้อเดิมนะฮะ นะครับผม ยาวไปก็ตัดสั้นไปก็ต่อสำหรับงานแปลงนะฮะ มีการเชื่อมนะครับหูยึด โช้ค หลังนะครับมี step การย้ายได้3 step นะฮะ3รูนะ3ระดับนะครับปรับได้3ระดับนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็มา สำหรับโช้คหลังนะครับโช้คหลังคู่นี้นะครับยี่ห้อก็ตามนั้นนะครับตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับสีเขียวสดใสนะครับ สีเขียวสดใส นะครับยาวอยู่ที่320มิลนะฮะโอเคผ่านชุดโช้คหลังนะฮะ ชุดท่อนะครับผม ท่อแล้วก็คอท่อตรงรุ่นเวฟ 100S นะฮะก็ยี่ห้อก็ตามนั้นนะครับผมชัดเจนนะฮะ
Okay.
เป็น รูปทรงเดินล่างนะครับตัวรูปทรงเซตนะฮะท่อทรงเซตนะฮะ เดินล่างนะเสียงนุ่มๆเลยนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะโอเคนะฮะ สำหรับแกนสวิงอาร์มนะครับนะฮะที่ขาดไม่ได้ก็คือการแปลงสวิงอาร์มนะฮะใส่เข้าไปในโครงบังลมนะครับก็จะต้องเปลี่ยนแกนนะ เราใช้ สวิงอาร์มของอะไรก็ใช้แกนสวิงอาร์มของอันนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแกนสวิงอาร์มของ Honda Sonic นะฮะHonda Sonic นะโอเคนะครับหรืออาจจะมีการแปลงหลายรูปแบบนะครับอาจจะเสริมบูชหรืออะไรก็ว่ากันไปตาม step การแปลงนะฮะไม่ได้จำกัดจำความอยู่แล้วนะครับมาตรฐานให้เราเป็นคนตั้งนะฮะโอเคผ่านนะครับ
Wow.
มาทางด้านตัวเครื่องบ้างนะครับเครื่องยนต์นะเอาที่เครื่องยนต์ก่อนนะครับมีการคว้าน เพิ่มขนาดลูกสูบอยู่ที่53มิลนะฮะคว้านลูกสูบอยู่ที่53มิลนะ รถคันนี้นะครับตอนได้มานะครับ FC ส่งมาปั้นมันจะมีเครื่องหลวมนะครับมีอาการหลวมนะฮะมีควันนะครับควันขาวออกท่อนะฮะมีเครื่องหลวมไม่มีกำลังฟิตนะครับก็ต้องทำการฟิตเครื่องนะครับโดยการ คว้านเสื้อสูบขยายลูกสูบ ใหญ่ขึ้นนะครับอยู่ที่53มิลโอเคนะครับมีการขัดและทำสีใหม่นะครับสวยงามนะนะครับสวยงามย้ำอีกทีว่าไม่มียิงทรายนะฮะไม่ยิงทรายนะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นงานยิงทรายนะครับอันนี้เป็นงานเก็บรายละเอียดด้วยงานพ่นสีแบบลงรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดสีให้นะฮะทุกคันไปนะครับ
Okay.
มาที่คาร์บูเรเตอร์นะครับคาร์บูเรเตอร์ที่เห็นอยู่นี้เป็นของ Honda d e t นะฮะคาบู Honda d e t นะยี่ห้อก็ตามนั้นนะครับชัดเจนนะ นะครับตัวเท่าแม่ไก่ตัวเท่าแม่ไก่อยู่ตรงนั้นนะฮะ
กิติกอตอ
โอเคนะครับชุดกรองนะครับเป็นกรองเดิมนะครับมีเป็นกรองเดิมนะ และ คาบูเด็ดนะครับใช้กับเวฟร้อยนะฮะจะมีแรงอัดที่มากขึ้นนะครับในการดูดอากาศนะฮะ ในการระบายอากาศของ Honda d e t นะครับจะดูดอากาศแรงขึ้นนะครับมีแรงอัดที่มากขึ้นก็ต้องช่วยรูระบายนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือระบายอากาศให้ไปเลี้ยงคาบูได้คงที่ให้คาบูทำงานได้คงที่นะ เครื่องยนต์จะได้นิ่งนะครับไม่วอดหรือไม่ สะอึกน้ำมันนะฮะโอเคประมาณนั้นนะครับ เบื้องต้นนะฮะ เหล็กดามโครงนะฮะที่เห็นอยู่นี้นะเป็น step การดามโครงนะครับ ตาม step นะฮะจากตรงนี้นะครับจาก คอแกนคอนะฮะ ลงมาดามที่กลางตัวถังนะครับผมกลางตัวถังตรงนี้นะ ฮะและเชื่อมดามไปอีกทีหนึ่งที่หัวโช้คหลังนะครับ ตาม step นะครับสวยงามขนาดเหล็กนะฮะขนาดเหล็กในการตัดเชื่อมดัดโครงนี้เป็นขนาดเหล็ก4หุนนะครับท่อแป๊บ4หุนนะท่อเหล็กแป๊บ4หุนหนาอยู่ที่ 1.8 มิลนะครับแข็งแรงทนทานนะฮะโอเคผ่านนะครับผม
Okay.
ชุดโช้คหน้าเป็นของ KR นะฮะรุ่น KR นะ เส้นผ่าศูนย์กลางของแกนโช้คอยู่ที่33มิลนะครับ33มิลนะโอเคผ่านนะครับไม่มีการต่อแกนนะฮะไม่มีการต่อแกนจะยาวอยู่ที่75เซนติเมตรพอดิบพอดีนะครับวัดจากปลายบนลงมาที่ปลายล่างนะฮะอยู่ที่75เซนติเมตรพอดิบพอดีนะครับ มาถึงชุดดุมหน้านะครับผมดุมหน้านะดุมหน้าเป็นดุมเดิมของ Honda Wave 100S คันนี้นะครับเมื่อเรามีการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโช้คให้เป็นโช้คแกนใหญ่นะครับของ KR ความกว้างของ ปลายโช้คก็จะกว้างขึ้นนะครับก็ต้องมีการเสริมบูชนะฮะเสริมบูชนะ เสริมบูชด้านซ้ายและขวานะครับให้ได้ความห่างที่เหมาะสมนะครับในการเสริมบูชแกนล้อนะครับเราก็ต้องเอาที่ความเหมาะสมของความกว้างของปลายโช้คเป็นหลักนะฮะมีการตัดเจียนะครับให้ใส่ได้เข้าไปพอดิบพอดีนะฮะกับความห่างของระหว่างหัวโช้คนะครับผมประมาณนี้นะงานแปลงไม่ต้องมีมาตรฐานใดๆนะครับเราต้องเอาให้มันใช้งานได้นะครับผมแค่นั้นจบนะครับ แกนล้อหน้านะครับ ก็จะใช้แกนล้อหลังของ Honda Wave นะครับยาวอยู่ที่9นิ้วนะใช้งานได้นะครับแกนล้อหน้าเดิมของ Honda Wave จะใช้ไม่ได้นะจะสั้นไปนะครับเราจะใช้แกนล้อหลังของ Honda Wave แทนได้นะครับผมโอเคผ่านนะฮะ
Kitty koto.
มาดูจุดพีคจุดนี้นะครับเห็นไหมครับ นะฮะ ชุดโช้คของ KR นะครับ โดยธรรมชาติแล้วเขาจะเป็นดิสซ้ายนะฮะ ดิสเบรกจะอยู่ด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็เป็นงานแปลงเช่นเคยนะฮะมีการแปลงขาคาลิเปอร์นะครับใช้ปั๊มเบรกหน้าของเวฟ100คันนี้นะฮะแปลงขาคาลิเปอร์นะสำหรับ step การแปลงขาคาลิเปอร์ก็ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะครับทำยังไงก็ได้ให้หน้าสัมผัสนะครับของผ้าใบเบรกสัมผัสกับดิสเบรกได้เต็มหน้าและรูยึดน็อต2รูนี้เบอร์12นี้ตรงกับรูยึดน็อตแค่นั้นนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะฮะขอแค่ให้หน้าผ้าเบรกสัมผัสกับดิสเบรกเต็มหน้ารูน็อต2ตัวนี้ตรงกับรูยึดน็อตแค่นั้นจบนะครับผมโอเคผ่านนะฮะ สายเบรกหน้ายาวอยู่ที่36นิ้วนะโอเคนะครับผ่านตรงนี้ปลอกโช้คนะครับปลอกโช้คเป็นที่ใช้กันทั่วไปนะครับปลอกหุ้มโช้คนะใช้กันทั่วไปเป็นปลอกหุ้มโช้ควิบากนะครับผ่านนะฮะบังโคลนหน้านะครับผมเช่นเคยนะบังโคลนหน้าเป็นที่นิยมกันอยู่แล้วสำหรับรูปทรงนี้นะทั่วไปที่ใช้กันตามแอปซื้อขายต่างๆนะครับสำหรับแบบนี้นะรูปทรงแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามนะครับสามารถแปลงให้เข้ากับทุกโครงทุกรุ่น ได้นะครับผมงานแปลงก็ต้องแปลงให้สุดอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับแปลงทุกจุดอยู่แล้วนะฮะ
Kitty koto.
ชุดสีที่เห็นอยู่นี้นะครับชุดเฟรมนะชุดสีเฟรมนะครับเป็นของ เวฟ 100S คันนี้นะครับมีการเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดสติกเกอร์เข้าไปนะครับที่มาของสติกเกอร์เดี๋ยวจะ อธิบายต่อไปนะครับในคลิปนี้นะครับติดตามชมนะครับที่มาของสติกเกอร์สวยๆนะคุณภาพดีนะฮะ ว้าว มา เอาให้จบที่โซนหน้ากันก่อนนะฮะ
Okay.
บังเตหน้านะครับผมบังเตที่เห็นอยู่นี้นะ เป็นของ Honda Wave รุ่นนี้นะครับผมของเดิมนะฮะติดสติกเกอร์เข้าไปสวยงามนะครับ ชุดหน้ากากไฟหน้าโคมไฟหน้านะฮะเป็นของ Honda Wave S 100S คันนี้นะครับผมโอเคนะฮะมือเบรกที่เห็นอยู่นี้เป็นมือเบรกแต่งนะครับผมสวยงามนะครับเป็นปั๊มน้ำมันเบรกบนก็เป็นปั๊มแต่งนะฮะเบิกใหม่เข้ามาใส่เพราะปั๊มเดิมชำรุดนะครับ สายคันเร่งนะครับจุดนี้ก็คืองานแปลงเช่นเดียวกันนะสำหรับสายคันเร่งเดิมของเวฟจะใช้ไม่ได้นะครับมันจะสั้นนะฮะ ใช้สายคันเร่งของ Honda Click นะฮะ Honda Click รุ่นคาบูนะคาบูเรเตอร์นะฮะโอเคแล้วก็มีการตัดนะครับ ยาวไปก็ตัดสั้นไปก็ต่อแปลงใส่นะฮะแปลงใส่อีกทีนึงนะครับผมทำการตัดอยู่ที่ยาวอยู่ที่ 80-90 เซนติเมตรนะครับโอเคผ่านนะครับประกับคันเร่งเดิมนะฮะโอเคประกับคันเร่งเดิมนะ ผ่านนะฮะ
Kitty koto.
ความกว้างของเฮนมีการต่อยืดนะครับข้างละ2นิ้วนะ ซ้าย2นิ้วขวา2นิ้วนะครับยาวอยู่ที่75เซนติเมตรวัดจากเป็นเส้นตรงนะฮะวัดเป็นเส้นตรงจะยาวอยู่ที่กว้างอยู่ที่75เซนติเมตรนะครับมีการติดสวิตช์ off run เข้าไปนะครับแทนสวิตช์กุญแจนะฮะ เป็นการสะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ ดูเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ชุดสวิตช์แฮนด์เดิมนะครับผมเปิดไฟหน้าอะไรได้ปกติใช้งานได้ปกตินะครับไฟท้ายติดไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม เรือนไมล์นะครับผมเรือนไมล์มีการเบิกใหม่นะ เรือนเก่าชำรุดนะครับ หน้าปัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ชำรุดก็เบิกใหม่มาใส่นะครับเป็นฝาครอบนะครับฝาครอบเรือนไมล์นะฮะโอเค ผ่านนะครับ และที่มาของสติกเกอร์สวยงามนะครับคุณภาพดีก็ตามนี้เลยนะฮะเข้าไปเยี่ยมชมเขาได้นะ ที่ Facebook นะครับตามนี้เลยนะฮะคุณภาพดีนะเบอร์โทรก็ตามนี้สอบถามเข้าไปได้นะฮะ โอเคเลยนะครับ
Kitty koto.
ขาดเหลืออะไรก็สามารถสอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะผลงานการปั้นของทีมงาน Y2K วิบากบ้านยังมีอีกมากมายหลายรุ่นหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะครับฝากติดตามชมนะครับฝากกดรับชมคลิปรวมปั้น คลิปรวมลุยป่า Enduro และกิจกรรมต่างๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
So now I gotta say goodbye.